10 ปรากฏการณ์ลึกลับที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ จิตสำนึกของมนุษย์ Human Consciousness จิตสำนึกถือเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์ แม้ว่าเราจะเข้าใจกลไกการทำงานของสมองในระดับหนึ่ง แต่คำถามที่ว่าทำไมเราถึงมีความรู้สึกนึกคิด และจิตสำนึกเกิดขึ้นได้อย่างไร ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบชัดเจน นักวิทยาศาสตร์พยายามศึกษาเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน โดยมีทฤษฎีมากมายที่พยายามอธิบายการเกิดจิตสำนึก เช่น ทฤษฎีควอนตัมของจิตสำนึก Quantum Theory of Consciousness ที่เสนอโดยโรเจอร์ เพนโรส และสจวต แฮมเมอรอฟ ซึ่งเสนอว่าจิตสำนึกเกิดจากปรากฏการณ์ควอนตัมในท่อไมโครทูบูลในเซลล์สมอง อย่างไรก็ตามยังไม่มีทฤษฎีใดที่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ว่าทำไมการทำงานของเซลล์ประสาทและสารเคมีในสมองถึงก่อให้เกิดประสบการณ์เชิงอัตวิสัย ความรู้สึกนึกคิด และการรับรู้ตัวตนปัญหานี้ถูกเรียกว่า Hard Problem of Consciousness โดยนักปรัชญาเดวิด ชาลเมอร์ นอกจากนี้ยังมีคำถามที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับจิตสำนึก เช่น จิตสำนึกมีอยู่ในสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ หรือไม่ เครื่องจักรหรือ AI สามารถมีจิตสำนึกได้หรือไม่ จิตสำนึกเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของจักรวาลหรือไม่ การที่เรายังไม่เข้าใจจิตสำนึกอย่างถ่องแท้ทำให้เกิดคำถามทางปรัชญาและจริยธรรมมากมาย โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยี AI กำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ปรากฏการณ์ลูกบอลฟ้าผ่า Ball Lightning ลูกบอลฟ้าผ่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาคำอธิบายได้ยาก มีลักษณะเป็นลูกไฟกลมที่ลอยอยู่ในอากาศ มีขนาดตั้งแต่เส้นผ่านศูนย์กลางไม่กี่เซนติเมตร ไปจนถึงหลายเมตร และสามารถคงอยู่ได้นานหลายวินาทีถึงหลายนาที ซึ่งแตกต่างจากฟ้าผ่าทั่วไปที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ มีรายงานการพบเห็นลูกบอลฟ้าผ่ามาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยผู้พบเห็นมักรายงานว่า ลูกบอลฟ้าผ่าสามารถลอยผ่านกำแพงหรือหน้าต่างได้โดยไม่ทำลายสิ่งกีดขวาง บางครั้งเคลื่อนที่ตามกระแสลม แต่บางครั้งก็เคลื่อนที่สวนทางกับลม เมื่อหายไปอาจเกิดเสียงดังคล้ายระเบิด หรือหายไปอย่างเงียบๆ บางครั้งทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและเป็นอันตรายต่อชีวิต แม้จะมีการบันทึกภาพและวิดีโอของปรากฏการณ์นี้ แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายกลไกการเกิดได้อย่างชัดเจน มีทฤษฎีต่างๆ มากมายที่พยายามอธิบาย เช่น การเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างซิลิคอนที่ถูกฟ้าผ่ากับออกซิเจนในอากาศ การเกิดพลาสมาที่มีความหนาแน่นต่ำและมีการหมุนวน การเกิดการเรืองแสงของแก๊สที่ถูกไอออไนซ์ อย่างไรก็ตามยังไม่มีทฤษฎีใดที่สามารถอธิบายคุณสมบัติทั้งหมดของลูกบอลฟ้าผ่าได้ การศึกษาปรากฏการณ์นี้ทำได้ยากเนื่องจากเกิดขึ้นแบบสุ่มและไม่สามารถคาดเดาได้ มักเกิดในช่วงเวลาสั้นๆ ยากที่จะทำการทดลองในห้องปฏิบัติการ ความฝันและการนอนหลับ Dream and Sleep แม้ว่ามนุษย์จะใช้เวลาประมาณ1ใน 3ของชีวิตไปกับการนอนหลับ แต่กระบวนการนี้ยังคงมีปริศนาอีกมาก ที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถไขได้ โดยเฉพาะเรื่องความฝันและหน้าที่ที่แท้จริงของการนอนหลับ ความฝัน คำถามสำคัญเกี่ยวกับความฝันที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน ได้แก่ ทำไมเราถึงฝัน ความฝันมีความหมายหรือจุดประสงค์อะไรหรือไม่ ทำไมบางคนจำความฝันได้ดีกว่าคนอื่น ทำไมความฝันถึงมักมีเนื้อหาแปลกประหลาดและไม่สมเหตุสมผล นักวิทยาศาสตร์มีทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับหน้าที่ของความฝัน เช่น ช่วยในการประมวลผลข้อมูลและความทรงจำ เป็นนกลไกในการจัดการกับอารมณ์และความเครียด ช่วยในการแก้ปัญหาและความคิดสร้างสรรค์ เป็นผลพลอยได้จากการทำความสะอาดสมองระหว่างการนอนหลับ แม้จะทราบว่าการนอนหลับจำเป็นต่อการมีชีวิตรอด สัตว์ทดลองที่ถูกทำให้อดนอนจะตายภายในไม่กี่สัปดาห์ แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทำไมเราต้องนอน คำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน เช่น ทำไมสิ่งมีชีวิตจึงต้องใช้เวลาประมาณเศษ1/3ของชีวิตในสภาวะเปราะบางเช่นนี้ ทำไมบางคนต้องการการนอนหลับมากกว่าหรือน้อยกว่าคนอื่น อะไรคือกลไกที่แท้จริงที่ควบคุมการนอนหลับและการตื่น การค้นพบเมื่อไม่นานมานี้เกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองในสมอง Glymphatic System ที่ทำงานอย่างแข็งขัน ระหว่างการนอนหลับเพื่อกำจัดของเสีย อาจเป็นคำอธิบายบางส่วนว่าทำไมเราต้องนอน แต่ก็ยังไม่ใช่คำตอบทั้งหมด ความจำและความทรงจำ Memory แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะเข้าใจกลไกพื้นฐานของการเก็บความทรงจำในระดับเซลล์ประสาท แต่ยังมีแง่มุมอีกมากมายเกี่ยวกับความจำที่ยังเป็นปริศนา กลไกการจัดเก็บความทรงจำ คำถามพื้นฐานที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน สมองเก็บข้อมูลปริมาณมหาศาลได้อย่างไร ทำไมบางความทรงจำถึงชัดเจนมาก ในขณะที่บางอันเลือนราง ความทรงจำถูกเก็บไว้ที่ใดในสมองกันแน่ ทำไมเราจึงลืมบางสิ่งบางอย่าง การศึกษาพบว่าความทรงจำไม่ได้ถูกเก็บเหมือนไฟล์ในคอมพิวเตอร์ แต่กระจายอยู่ในเครือข่ายเซลล์ประสาท และทุกครั้งที่เราระลึกถึงความทรงจำ มันจะถูกเขียนใหม่ ซึ่งอาจทำให้รายละเอียดเปลี่ยนแปลงไป ความทรงจำผิดพลาด ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับความทรงจำ ความทรงจำลวง false memory คนเราสามารถมีความทรงจำที่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ผลกระทบแมนเดลา Mandela Effect ปรากฏการณ์ที่คนจำนวนมากมีความทรงจำผิดๆเหมือนกัน การลืมแบบเลือก selective forgetting ทำไมเราจึงลืมบางสิ่งแต่จดจำบางสิ่งได้ดี ความจำอัจฉริยะมีคนบางกลุ่มที่มีความสามารถพิเศษในการจดจำ เช่น Hyperthymesia คนที่สามารถจำรายละเอียดของทุกวันในชีวิตได้ Savant Syndrome คนที่มีความสามารถพิเศษในการจดจำตัวเลขหรือข้อมูลเฉพาะด้าน นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงมีความสามารถพิเศษเช่นนี้ พลังงานมืดและสสารมืด Dark Energy and Dark Matter หนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการดาราศาสตร์ คือการค้นพบว่าสิ่งที่เราเห็นและรู้จัก ดาวดาวเคราะห์กาแล็กซี่ และอื่นๆ คิดเป็นเพียง 5% ของจักรวาลเท่านั้น ที่เหลืออีก 95%ประกอบด้วยสิ่งที่เรียกว่าพลังงานมืดและสสารมืด พลังงานมืด Dark Energy คิดเป็นประมาณ 68%ของจักรวาล เป็นพลังงานลึกลับที่ทำให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ มีทฤษฎีมากมายพยายามอธิบาย เช่น พลังงานสุญญากาศ Vacuum Energy หรือพลังงานศักย์ของสนามควอนตัม สสารมืด Dark Matter คิดเป็นประมาณ 27%ของจักรวาล เป็นสสารที่เราไม่สามารถมองเห็นหรือตรวจจับได้โดยตรง รู้ว่ามีอยู่จริง เพราะผลกระทบทางแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุที่มองเห็นได้ นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาอนุภาคของสสารมืดมานานหลายทศวรรษ แต่ยังไม่พบคำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบ พลังงานมืดและสสารมืดคืออะไรกันแน่ ทำไมเราถึงไม่สามารถตรวจจับมันได้โดยตรง มันมีความเกี่ยวข้องกับสสารธรรมดาอย่างไร การค้นพบธรรมชาติที่แท้จริงของมันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลอย่างไร ปรากฏการณ์คลื่นวิทยุเร็วสูง Fast Radio Burst FRBS ปรากฏการณ์คลื่นวิทยุเร็วสูง เป็นการระเบิดของคลื่นวิทยุพลังงานสูงที่มาจากอวกาศ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นมาก เพียงไม่กี่มิลลิวินาที แต่ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลเทียบเท่ากับพลังงานที่ดวงอาทิตย์ ปล่อยออกมาในระยะเวลาหลายวัน ลักษณะที่น่าสนใจของ FRBS ส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวแล้วหายไป บางครั้งเกิดซ้ำจากตำแหน่งเดิม มาจากระยะทางไกลมาก หลายพันล้านปีแสง มีรูปแบบสัญญาณที่ซับซ้อนและแตกต่างกัน ทฤษฎีที่พยายามอธิบายที่มาของ FRBS การระเบิดของดาวนิวตรอน การรวมตัวของดาวนิวตรอน กิจกรรมของหลุมดำ สัญญาณจากอารยธรรมต่างดาว แม้จะเป็นไปได้น้อย อย่างไรก็ตามยังไม่มีทฤษฎีใดที่สามารถอธิบายคุณสมบัติทั้งหมดของ FRBS ได้อย่างสมบูรณ์ ปรากฏการณ์ควอนตัมพัวพัน Quantum Entanglement ควอนตัมพัวพันเป็นปรากฏการณ์ในกลศาสตร์ควอนตัมที่อนุภาคสองอนุภาคหรือมากกว่านั้น มีความสัมพันธ์กันในลักษณะที่สถานะควอนตัมของอนุภาคหนึ่งไม่สามารถอธิบายได้ โดยแยกจากอีกอนุภาคหนึ่ง แม้ว่าอนุภาคเหล่านั้นจะถูกแยกออกจากกันด้วยระยะทางที่ไกลมากก็ตาม ลักษณะที่น่าประหลาดของควอนตัมพัวพัน การวัดสถานะของอนุภาคหนึ่งจะส่งผลทันทีต่อสถานะของอนุภาคที่พัวพันกัน ดูเหมือนจะละเมิดหลักการที่ว่าไม่มีอะไรเคลื่อนที่เร็วกว่าแสง ไอน์สไตน์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Spooky Action at a Distance คำถามที่ยังไม่มีคำตอบ กลไกที่แท้จริงของการส่งผ่านข้อมูลระหว่างอนุภาคที่พัวพันกันคืออะไร ทำไมและอย่างไรที่อนุภาคสามารถรู้สถานะของอนุภาคอื่นได้ทันที ควอนตัมพัวพันมีบทบาทอย่างไรในระดับมหภาค ปรากฏการณ์พลาซีโบ Placebo Effect ปรากฏการณ์พลาซีโบ เป็นปรากฏการณ์ที่ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น หลังจากได้รับการรักษาด้วยยาหลอก หรือการรักษาหลอก เพียงเพราะเชื่อว่าการรักษานั้นจะได้ผล แม้ว่าจะมีการศึกษามากมายเกี่ยวกับผลพลาซีโบ แต่กลไกที่แท้จริงยังคงเป็นปริศนา ลักษณะที่น่าสนใจของผลพลาซีโบ สามารถบรรเทาอาการเจ็บปวดได้จริง มีผลต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทำงานแม้ผู้ป่วยจะรู้ว่าได้รับยาหลอก ความเชื่อและความคาดหวังมีผลต่อประสิทธิภาพ คำถามที่ยังไม่มีคำตอบ กลไกทางชีววิทยาที่แท้จริงคืออะไร ทำไมบางคนตอบสนองต่อพลาซีโบดีกว่าคนอื่น จะใช้ประโยชน์จากผลพลาซีโบในการรักษาอย่างไร เสียงประหลาดทั่วโลก Global Hum Phenomenon ตั้งแต่ทศวรรษ 1970 มีผู้คนทั่วโลก รายงานการได้ยินเสียงครางต่ำต่ำคล้ายเครื่องยนต์ที่ทำงานอยู่ห่างๆ เรียกว่า The Hum โดยมีลักษณะดังนี้ ลักษณะของเสียง เป็นเสียงความถี่ต่ำ 20-40 เฮิรตซ์ ได้ยินชัดเจนในเวลากลางคืน ประมาณ 2-4% ของประชากรสามารถได้ยิน บางคนรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนร่วมด้วย ทฤษฎีที่พยายามอธิบายสาเหตุ คลื่นเสียงจากอุตสาหกรรม การสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก ขีดผลกระทบจากสนามแม่เหล็กโลก ปัญหาทางการได้ยินเฉพาะบุคคล แม้จะมีการศึกษามากมาย แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดได้ ความฝันร่วม Shared Dream มีรายงานมากมายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่คนสองคนหรือมากกว่านั้น มีความฝันที่เหมือนกัน หรือคล้ายคลึงกันมาก โดยเฉพาะในกรณีของฝาแฝดหรือคนที่มีความผูกพันกันใกล้ชิด ลักษณะของความฝันร่วม ผู้ฝันสามารถอธิบายรายละเอียดที่ตรงกัน บางครั้งเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน มักเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญหรือความสัมพันธ์ระหว่างผู้ฝัน ความท้าทายในการศึกษา ยากที่จะพิสูจน์ในห้องปฏิบัติการ อาจเป็นการตีความหรือจินตนาการร่วมกัน ขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน แม้จะมีรายงานมากมาย แต่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายว่าความฝันร่วมเกิดขึ้นได้อย่างไร หรือเป็นเพียงความบังเอิญหรือการตีความที่ผิดพลาด 10 ปรากฏการณ์ที่กล่าวมานี้แสดงให้เห็นว่ายังมีสิ่งอีกมากมายในโลก และจักรวาลที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ แม้ว่าเทคโนโลยีและความรู้ของมนุษย์จะก้าวหน้าไปมาก แต่ก็ยังมีปริศนาอีกมากที่รอการค้นพบและการอธิบาย ซึ่งทำให้การศึกษาวิทยาศาสตร์ยังคงน่าตื่นเต้นและท้าทายอยู่เสมอ